สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์อีกนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่องที่เราจะศึกษาในชั่วโมงนี้นะครับ ก็คือประวัติถิ่นฐาน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเราไปศึกษากันเลยนะครับ เรื่องประวัติถิ่นฐานเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมีหัวข้อเรื่องที่จะ ศึกษาดังต่อไปนี้นะครับนักเรียนประวัติถิ่นฐานเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือเป็นตอนที่2นะครับนักเรียนต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็มีหัวข้อเรื่องที่เราจะศึกษาอย่างเช่นข้อที่1นะครับพัฒนาการด้านสมัยใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับข้อที่2ก็คือผลการ ถูกยึดคืนนะครับ ของดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้3ก็คือพัฒนาการในสมัยใหม่ด้าน การเมืองการปกครอง 4 พัฒนาการสมัยใหม่ด้านเศรษฐกิจนะครับ 5 พัฒนาการสมัยใหม่ด้านสังคมและวัฒนธรรม 6 นะครับ พัฒนาการในสมัยปัจจุบันนะครับ 7 ก็คือความร่วมมือ ของประเทศภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับนักเรียนคำว่าพัฒนาการนะครับนักเรียนก็คือการทำอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับเรามาศึกษาหัวข้อที่1เลยนะครับก็คือพัฒนาการด้านสมัยใหม่ในเอเชียตะวันออก เฉียงใต้นะครับอันนี้ก็คือเป็นแผนที่แสดงหมู่เกาะเครื่องเทศนะครับคือหรือหมู่เกาะ โมลุกะนะครับที่มีเครื่องเทศอยู่ในแถบ อาเซียนเรานะครับหรือว่าแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับในแถบอินโดนีเซียนะครับ นี้ก็เริ่มนะครับในกลางพุทธศตวรรษที่ 21 นะครับนักเรียนก็เมื่อโปรตุเกสนะครับโปรตุเกสปัจจุบันก็คือ เป็นประเทศ ที่เข้ามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับนะเข้ามา ยึดครองนะครับมาลากาซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญนะครับในหมู่เกาะเครื่องเทศเพราะว่าเป็นหมู่เกาะโมลกะโดยชาติตะวันตกอื่นๆเข้ามาแข่งขันกันนะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับนักเรียนเพราะว่าแถบตะวันตกเนี่ยเขาซื้อ พวกเครื่องเทศในราคาแพงนะครับเขาก็เลยต้องมาแสวงหาเองนะครับดังนั้นจุดมุ่งหมายสำคัญในการแข่งขันของชาติตะวันตกนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึง เข้มข้นมากนะครับแล้วก็เข้ามาควบคุมเมืองท่าสำคัญแหล่งผลิตเครื่องเทศนะครับยกเว้นฟิลิปปินส์นะครับที่สเปนเข้ามายึดครองแต่แรกนะครับในปลายพุทธศตวรรษที่ 21 วันนี้ก็มาดูนะครับการยึดครองดินแดนของ ชาติตะวันตกนะครับอย่างเช่นฮอลันดานะครับหรือว่าฮอลแลนด์ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ครอบครองอินโดจีนนะครับแทนโปรตุเกสอังกฤษ ขอเช่าเกาะสิงคโปร์นะครับจาก สุลต่าน ของรัฐยะโฮนะครับต่อมาพ.ศ. 2367 นะครับก็ได้ทำสนธิสัญญากับฮอลันดานะครับแบ่ง เขตอิทธิพลกันนะครับดังนั้นนะครับนักเรียนแล้วก็ฮอลันดาก็เข้ามามีบทบาทนะครับในหมู่เกาะสิงคโปร์นะครับส่วนอังกฤษก็มีอิทธิพล เหนือสิงคโปร์ขึ้นมาหลังจากนั้นก็อังกฤษก็ได้ขยายอิทธิพลนะครับเข้าปกครองมาลายูก็คือแถบประเทศมาเลเซียปัจจุบันนะครับแล้วก็ ในปีที่ทำสัญญากันนะครับฮอลันดากับอังกฤษนะครับได้ทำสงครามครั้งแรกกับพม่านะครับ ในครั้งที่3นะครับพม่าต้องเสียเอกราชให้แก่อังกฤษนะครับในพ.ศ. 2428 นะครับแล้วก็ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิ ในอินเดียนะครับของอังกฤษด้วยกันเลยนะครับอันนี้ก็คือ ความเป็นมาของประเทศพม่าหรือว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรานะครับเพราะว่าพม่า ไปแข่งกร้าวกับอังกฤษนะครับก็สู้รบอังกฤษเขาไม่ได้นะครับอังกฤษก็เลยยึดหมดเลย นะครับ ต่อไปก็คือสงครามในเวียดนามนะครับหลังจากที่ได้รับอิสรภาพจากจีนนะครับเวียดนามเนี่ยตกเป็นเมืองจีนมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าประเทศเวียดนามอยู่ใกล้กับประเทศที่ มีอาณาเขตที่ใหญ่นะครับจีนต้องสู้กับอาณาจักรจำปานะครับจนได้ชัยชนะต่อมาก็เกิดการแบ่งแยกนะครับในพุทธศตวรรษที่24ครับ ได้เกิดกบฏ ไกเซินหรือว่าไตเซินนะครับ แล้วก็เกิดการขัดแย้งกับฝรั่งเศสนะครับก็นำไปสู่สงครามเวียดนามนะครับก็แพ้จนต้องเกิดการเสียดินแดนนะครับตอนล่างให้แก่ฝรั่งเศสหรือเขาเรียกว่าโคซินไชน่านะครับหรือให้แก่ฝรั่งเศสจากนั้นฝรั่งเศสก็ขยาย อำนาจเข้ายึดครองเวียดนามทั้งหมดเลยนะครับคือปกติฝรั่งเศสเขาก็อยากได้หมดอยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีโอกาสพอได้โอกาสก็ยึดหมดเลย ครับต่อไปก็คือภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสนะครับเวียดนามก็ลำบากนะครับถูกแบ่งแยกออกเป็น3ส่วนนะครับก็คือทางภาคเหนือแคว้นตังเกียก็ นะครับก็ภาคกลางก็เป็นแคว้นอนัมนะครับแล้วก็ภาคใต้ก็เป็นแคว้นโคชินไชน่านะครับ ก็ถูกรวมเข้ากับเขมรและลาวนะครับที่อยู่ใกล้ประเทศเรานี่แหละครับนะครับก็เรียกว่าอินโดจีนที่เราเรียกว่าสงครามอินโดจีนนะครับ มาอีกนะครับตารางแสดงนะครับการยึดครองดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับว่าประเทศไหนใครที่เข้าไปครอบครองที่เข้าไปยึดนะครับนักเรียนก็ดูนะครับชาติตะวันตกที่ยึดครองนะครับอย่างอังกฤษครับก็ได้ดินแดนที่ถูกยึดครองก็มีพม่ามาลายูหรือมาเลเซียปัจจุบันนะครับสิงคโปร์บรูไนนะครับแล้วก็ ที่ได้รับเอกราชนะครับอย่างพม่าก็ได้รับพ.ศ. 2491 นะครับอย่างมาเลเซียก็พ.ศ. 2500 นะครับแล้วก็พ.ศ.
2506 ก็ตั้งเป็นสหพันธ์มาเลเซียนะครับและสิงคโปร์ก็ได้รับเอกราชก็คือพ.ศ. 2508 นะครับแยกมาจากมาเลเซียเป็นเอกราชอีกนะครับแยกต่อมาจากมาเลเซียอีกนะครับและก็บรูไนก็กำลังได้นี่เองนะครับพ.ศ. 2527 และฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสที่ยึดครองก็คือยึดครองประเทศ อย่างเช่นประเทศเวียดนามนะครับกัมพูชาและก็ลาวก็ได้ รับเอกราชนะครับอย่างเวียดนามก็ได้รับพ.ศ. 2497 นะครับกัมพูชาก็ได้รับพ.ศ. 2496 แล้วก็ลาวก็ได้รับพ.ศ. 2497 นะครับมาดูฮอลันดานะครับก็ยึดครองอินโดนีเซียนะครับพ.ศ. 2492 นะครับก็ได้รับเอกราชและก็สหรัฐอเมริกานะครับก็จนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ ที่ยึดครองฟิลิปปินส์นะครับก็ประกาศให้เอกราชนะครับแต่สหรัฐอเมริกาก็ยังตั้งฐานทัพอยู่ในฟิลิปปินส์นะครับก็คือให้เอกราชก็คือพ.ศ. 2489 นะครับมาดูโปรตุเกสนะครับ ดินแดนที่ยึดถือก็คือติมอร์นะครับติมอร์ตะวันออกนะครับแล้วก็ได้ให้เอกราชก็คือพ.ศ. 2518 นะครับโปรตุเกสก็ได้แยกตัวประกาศแล้วอินโดนีเซียเข้าไปยึดต่อนะครับแล้วก็ได้ประกาศเอกราชจากอินโดนีเซียอีกนะครับก็ได้เอกราชพ.ศ. 2545 นะครับ ข้อที่2นะครับนักเรียนก็คือผลจากการถูกยึดครองดินแดนนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับก็มีผลดีนะครับผลดีทำให้เกิดอะไรก็ทำให้ความขัดแย้งนะครับและสงครามระหว่างอาณาจักรต่างๆสิ้นสุดลงนะครับแล้วคนพื้นเมืองก็ได้รับการศึกษาแบบตะวันตกนะครับอย่างเช่นลาวนะครับ เวียดนามอย่างนี้นะครับนะก็มีการพัฒนาที่ดีนะครับเป็นแหล่งเพาะปลูกพวกนี้ก็ได้รับพวกพืชพันธุ์จากชาติยุโรปนะชาติตะวันตกที่เขานำมานะครับช่วยในการพัฒนาแล้วก็ให้เกิด ชาตินิยมนะฮะร่วมกันเพื่อต่อสู้เพื่อได้รับเอกราชวันนี้มาดูผลเสียครับผลเสียคือถูกชาติตะวันตก แย่งชิงผลประโยชน์ไปนะครับก็ไปสู่เมืองแม่เขาอย่างเช่นฝรั่งเศสนะครับมายึดครองลาวอย่างเงี้ย กัมพูชาอย่างเงี้ยเขาก็หอบเอาพวกทรัพยากรไปที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ต้องสูญเสียชีวิตผู้คนจากการสู้รบนะครับจากการเรียกร้องเอกราชนะครับอันนี้ก็เป็นของธรรมดานะครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่3ครับนักเรียนก็คือพัฒนาการในสมัยใหม่ด้านการเมืองการปกครองนะครับดังนั้นประเทศในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะครับยกเว้นประเทศไทยเราครับที่ตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกนะครับก็ ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็ต่างก็ทยอยได้รับเอกราชนะครับก็มีความขัดแย้งทางความคิดทางการเมืองนะครับแม้แต่อย่างเช่นประเทศกัมพูชานะครับว่าจะมาเป็นประชาธิปไตยปัจจุบันก็สู้รบกันระหว่างโลกคอมมิวนิสต์กับโลกประชาธิปไตยนะครับและแม้แต่ประเทศลาวนะครับก่อนก็เป็นแบบประชาธิปไตยเดี๋ยวนี้ก็เป็นสังคมนิยมนะครับแล้วก็เวียดนามก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นสังคมนิยมไปนะครับต่อไปหัวข้อที่4นะครับนักเรียน พัฒนาการสมัยใหม่ด้านเศรษฐกิจนะครับวันนี้เมื่อชาติตะวันตกเข้ามายึดครองนะครับการบุกเบิกเพื่อทำการเกษตรในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีการพัฒนาขึ้น นะครับ ก็โดยเฉพาะเศรษฐกิจการค้าก็มีการค้าแบบเสรีนะครับใช้เงินสกุลเงินตราต่างๆแพร่หลายก็มีการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นนะครับอย่างข้าวก็มีการพัฒนาการเพาะปลูกก็ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่างเช่นกาแฟนะครับแล้วก็เพาะปลูกกาแฟก็มีถิ่นกำเนิดจาก ทวีปแอฟริกานะครับในประเทศเอธิโอเปียนะครับนักเรียนสังเกตดูกาแฟนะครับเวลาเป็นดอกกาแฟจะดอกสีขาวนะครับเวลาเป็นเมล็ดจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ยางพารานะครับแล้วก็มาเพาะปลูกแต่ก่อนก็มีเฉพาะภาคใต้นะครับเดี๋ยวนี้ก็แพร่ไปทั่วนะครับในประเทศไทยเรามีภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอะไรมีหมดเลยนะครับมาเดี๋ยวนี้ก็ปาล์มนะครับนักเรียนปาล์มก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ ปลูกใน ทางภาคใต้นะครับตอนนี้ก็ขยายไปทั่วแล้วนะครับมาก็อินทผลัมนะครับส่วนมากแล้วจะเป็นพืชแถบทะเลทรายนะครับแล้วก็มาปลูกแถว ประเทศไทยเราก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปหัวข้อที่5ครับพัฒนาการสมัยใหม่ด้านสังคมและก็วัฒนธรรมนะครับ การ ยกเลิกระบบทาสนะครับเพราะว่าระบบทาสเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโน้นนะครับตั้งแต่ ทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะครับแอฟริกานะที่มีการค้าขายทาสกันนะครับที่ทวีปอเมริกาเหนือที่เอาทาสจากแอฟริกาไปทำงานนะครับดังนั้นก็ยังมาถึงประเทศไทยนะครับวันนี้ก็มันมีการพัฒนาทางสังคมก็มีการเลิกทาสค่อยเป็นค่อยไปนะครับในประเทศไทยเราอย่างเช่นประเทศไทยเราก็ วันเลิกทาสก็คือวันที่1เมษายนนะครับในสมัยรัชกาลที่5ก็มีการ เลิกทาสนะครับให้ความอิสระเสรีกับประชาชน ต่อไปหัวข้อที่6นะครับ พัฒนาการ ในสมัยปัจจุบันนะครับก็มีอะไรก็เริ่มมาจากอดีตก็เริ่มเข้ามาสู่ปัจจุบันนะครับก็สมัยสงครามโลกหลังสงครามโลกนะครับครั้งที่2ก็เป็นยุคสงครามเย็นนะครับคำว่ายุคสงครามเย็นก็คือยุคที่สะสมอาวุธแบบเงียบๆอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นโซเวียตรัสเซียนะครับนะก็มีการ สะสมอาวุธของ โลกประชาธิปไตยกับ โลกสังคมนิยมหรือว่าคอมมิวนิสต์นะครับนะก็มีการ สะสมอาวุธกันนะก็เรียกว่าสงครามเย็นนะครับก็ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ ได้รับเอกราช เช่นเวียดนามนะครับก็เป็นฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์ฟิลิปปินส์กับไทยก็เป็นฝ่าย โลกเสรีนะครับสมัยนั้นอินโดนีเซียก็ประกาศตัวเป็นกลางนะครับบางประเทศก็มีความพยายามที่จะสู้ จะต่อสู้เพื่อสร้างชาติขึ้นมานะครับอย่างเช่นประเทศพม่าเวียดนามนะครับก็ต่อสู้กันนะครับ มาอีกนะครับก็ภายหลังจากสิ้นสงครามเย็นนะครับก็เกือบทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะการนำไปสู่การผ่อนคลายปรับตัวนะครับโดยเฉพาะประเทศเวียดนามและประเทศลาวนะครับก็มีการพัฒนายอมรับระบบเศรษฐกิจแบบโลกเสรีนะครับประเทศไทยเราก็แบบเสรีหรือว่าแบบผสมนะครับทุนนิยมสังคมนิยมนะครับก็เอามาใช้กันนะครับดังนั้นนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการพัฒนาด้านการศึกษาการสาธารณสุขนะครับและการคมนาคมนะครับโดยเฉพาะประเทศบ้านเราแม้แต่ประเทศลาวประเทศ กัมพูชานะครับมีการพัฒนาด้าน พวก ทางคมนาคมต่างๆนะครับก็ทันสมัยขึ้นว่ามีการเชื่อมโยงกับประเทศจีนนะครับแล้วก็แม้ว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรานะครับจะมีความหลากหลายทางเชื้อชาติศาสนานะครับและวัฒนธรรมภาษาความขัดแย้งทางศาสนานั้นก็มีน้อยนะครับนักเรียนแม้เราจะมีพุทธอิสลามจะอยู่ด้วยกันนะครับ วันนี้มาดูหัวข้อที่7นะครับนักเรียนหัวข้อที่7ก็คือความร่วมมือของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหรือว่าอาเซียนเรานะครับว่ามีการร่วมมือยังไงนะครับอย่างเช่นอาเซียนนะครับ อาเซียนนะครับการตั้งวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งสมาคมอาเซียนก็เพื่ออะไรครับก็เพื่อความเข้าใจที่ดีต่อกันระหว่างภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมี10ประเทศก็บวกติมอร์ตะวันออกอีกก็เป็น11นะครับเพื่อสร้างเสถียรภาพนะครับความมั่นคงนะฮะความปลอดภัยทางการเมืองและก็สร้างความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งอาเซียนนะครับแล้วก็ในระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานะประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะได้ ร่วมมือกันนะครับเป็นสมาพันธ์เป็นสมาคมประชาชาติแห่งอาเซียนนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือลำดับการเข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียนนะครับนักเรียนก็ทบทวนความรู้เดิมนะครับเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าสมาชิกอาเซียนที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกตั้งแต่พ.ศ.เท่าไหร่นะครับ กลุ่มประเทศไหนที่ก่อตั้งก็คือเริ่มก่อตั้งก็คือพ.ศ. 2510นะครับก็มีประเทศหลักๆก็คือไทย อินโดนีเซียนะครับมาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์นะครับพ.ศ. 2527 ก็มีบรูไนเข้ามานะครับแล้วก็พ.ศ. 2538 ก็มีเวียดนามนะครับพ.ศ. 2540 ก็มีลาวและพม่านะครับสุดท้ายก็คือพ.ศ. 2542 นะครับ ก็คือกัมพูชานะครับนี่ก็คือไทม์ไลน์นะครับลำดับการเข้าเป็นสมาชิกของ ประเทศ อาเซียนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับนักเรียน ข้อที่7นะครับข้อที่7ก็คือที่ 7.1 นะครับข้อ 7.1 ก็คือความร่วมมือด้านการเมืองและความมั่นคงนะครับด้านการเมืองกับความมั่นคงนะครับโดยธรรมชาติแล้วนะครับในอาเซียนนะเขาจะไม่ยุ่งเรื่องการเมืองหรือว่าเรื่องภายในประเทศนะครับที่เหตุการณ์ปัจจุบันใช่ไหมครับที่ ประเทศพม่ามีการ รัฐประหารนะครับก็ประเทศไทยเราก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ เหตุการณ์ภายในประเทศของเขานะครับนะเราก็อันนี้ก็เนื่องมาจาก ข้อตกลงของอาเซียนนี่แหละครับนะ เพื่อกำหนดหลักการแนวทางในการร่วมมือในการเจริญสัมพันธ์ไมตรีนะครับในสมาชิกอาเซียนเรานะครับก็มีเป็นข้อตกลงนะครับโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องทำมาค้าขายเรื่อง ปลอดภาษีต่างๆนะครับเราก็ร่วมมือกันได้แต่ยกเว้นว่าเรื่องการเมืองนะครับเราจะไม่ไปแทรกแซง กิจการภายในประเทศอย่างเช่นประเทศพม่าอย่างนี้นะครับที่เขามีเหตุการณ์ยึดอำนาจอะไรต่างๆประเทศไทยเราก็จะไม่เข้าไปยุ่งนะครับเป็นเหตุการณ์ภายในเขานะครับ ต่อไปก็คือข้อ 7.2 นะครับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจนะครับตรงนี้ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจเราก็มีแบบเขตการค้าเสรีนะครับหรืออาตานะครับก็คือทุกประเทศในสมาชิกอาเซียนเราก็มีการยกเว้นภาษีนะครับบาง อย่างที่จะไปค้าขายกันได้โดยไม่ต้อง เสียภาษีนะครับก็ทำให้การค้าขายในกลุ่มอาเซียนของเราก็ทำให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะครับ ข้อที่ 7.3 นะครับความร่วมมือด้านสังคมและวัฒนธรรม ด้านสังคมและวัฒนธรรมโดยเฉพาะด้านสตรีและเยาวชนนะครับเราก็มีการจัดโครงการอาชีพต่างๆนะครับเข้าร่วมกันนะครับนะการพัฒนาชนบทเราก็มาดูงานกันนะครับโดยเฉพาะประเทศลาวนะครับก็มาดูงานในประเทศไทยเรานะครับแล้วก็ด้านการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราที่มีการท่องเที่ยวที่เจริญรุ่งเรืองมากอย่างเช่นประเทศไทยนะครับเพราะว่ามี สาธารณูปโภคหรือว่าการ คมนาคมสะดวกนะครับก็มีการท่องเที่ยวที่คนก็ชอบมาเยอะนะครับก็ทำให้รายได้เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวก็มีมากนะครับ ต่อไปนะครับความร่วมมือด้านสังคมและก็วัฒนธรรมนะครับด้านสาธารณสุขด้าน แรงงานนะครับด้านวัฒนธรรมนะครับต่างๆพวกนี้นะครับด้านแรงงานเราก็มีแรงงานข้ามชาติไปได้นะครับแต่ละ ประเทศก็มีกำหนดว่ามีอะไรมั่งอย่างเช่น มีถึง7อาชีพนะครับที่เราสามารถไปค้าขายเป็นแรงงานต่างประเทศได้นะครับอันนี้มาข้อสุดท้ายแล้วนะครับ 7.4 ก็ 7.4 เกือบนะครับมีข้อสุดท้าย 7.5 นะครับต่อไปก็คือความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ในกลุ่มสมาชิกอาเซียนเราก็มีการพัฒนานะครับในด้านวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับต่อมาก็คือ 7.5 นะครับความร่วมมือด้าน การจัดการภัยพิบัติตรงนี้นะครับภัยพิบัติเนี่ยสำคัญมากนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราโดยเฉพาะอย่างเช่นประเทศในเอเชียเราก็ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับการเตือนภัยอะไรต่างๆเราก็ยังล้าหลังนะครับสังเกตได้จากอย่างเช่นพายุนากิสนะครับในพ.ศ. 2551 นะครับที่เกิดในประเทศพม่านะก็ทำให้เราได้สูญเสียไปเยอะมากเลยนะครับนักเรียนดังนั้นนักเรียนครับที่กล่าวมานะครับครูก็สรุปเป็นหัวข้อเลยนะครับ4หัวข้อใหญ่ๆนักเรียนก็ไปทบทวนนะครับไปอ่านนะครับในหนังสือ ประวัติศาสตร์นะครับของม.1 นะครับดังนั้นนักเรียนก็ทบทวนในหนังสือหน้า 25-75 นะครับ ประวัติศาสตร์ นะครับนักเรียนก็ ไปดูใบความรู้รหัส 35 นะครับนักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดได้นะครับดังนั้นในชั่วโมงนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับครั้งต่อไปก็ พบกันใหม่นะครับนักเรียนสวัสดีครับ